โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อืม เมื่อกลางวันนี่เป็นฝูงเลย แม่ ตัวใหญ่ตื่นละตื่นละ นี่ไง สงสัยจะได้หลายตัว โอ้ ลม สวยชิวเลยเย็นสบายเลย ค่ำนี้ยังไม่มีเสียงเครื่องบินเลย โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนี่ หืม นู่นเครื่องบินเห็นแต่หาง นู่นไปทางไหนล่ะเครื่องบิน เมื่อกลางวันนี่เห็นเต็มลำเลย ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนี่ ลมเย็นเย็น อืม มืดมืดมืดไปนิดนึง เนี่ย สองตัวนั้นยังไม่ไปไหนเลยนี่ โอ้ ยังไม่เข้ารังเลยมืดค่ำแล้วสองตัวนั่นน่ะ ไอ้ยะ แม่เดินได้สบายใจเลยเนาะ ไอ้ยะ น่ะ น่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ แหมแจ่มเลยนะ ไปไหนหมดอ๋อนี่นกนี่ นี่นะ นี่เกาะฮาวาย เกาะฮาวายอยู่ตรง ไม้ขาว ลง ลงไปได้ กลับละมืดค่ำละ มืดตึ๊บเลย